สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้ากะทักทายสบายดีเด้อมื้อนี้ดาวกะลงมาสวนคือเก่าจ้า แต่ละมื้อแต่ละวันกะ อยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใด อยู่น้ำหัวน้ำสวนอยู่น้ำไห่น้ำนาอยู่น้ำเป็ดน้ำไก่จ้ามื้อนี้อ่ะนะสิมาลงสิลงมาเปิดน้ำอันฮดหญ้าพี่น้องฮดหญ้าฮดสวนเฮาหั่นนี่แหละสวนแคมของคือเก่า คุณพ่อเพิ่นนั้น ลงมาใส่พุ่นขี้หมูใส่หมักพริกเช้านี่เพิ่นก็เลยบอกว่า คันบ่มีเวียกเลย ฮดในเด้อเพิ่นว่าฮดหญ้าแต่ว่าหมักพริกนะเพิ่นฮดแล้วแล้วเพิ่นให้ดาวฮดหญ้า หญ้าที่เฮาปลูกไว้ เดี๋ยวดาวก็สิ ไปต่อท่อก่อนพี่น้อง ไปดึงสายยางมาก่อนเพราะว่าสายยางอีพ่อดึงไปปูนดึงไปทางสวนหมักพริกพู้น เฮาก็สิดึงมาทางสวนหญ้าบัดนี้ย้ายสายยางย้ายท่อมาจ้าเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องน้ำกะคุณพ่อเอาไดโวน้อยจุ่มลง ของผมเลยพี่น้องอยู่แทมตะผังผมแล้วเพิ่นก็ต่อแป๊บต่อสายยางขึ้นมาเดี๋ยวเฮาสิไป ย้ายท่อย้ายสายยางก็ มื้อนี้บรรยากาศแบบว่า ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสบ่มีเมฆเลย เดี๋ยวดาวก็สิหดหญ้าอันนี้หญ้าเฮาก็กำลังโป่งงามพี่น้อง ตัวนี้ที่เฮาปลูกน้ำลังก็กำลังถอดยอด เดี๋ยวดาวก็สิย้าย ถอย้ายชายางไปฝั่งนั้น แม่ คือบ่ใส่เกิบ หดที่เปียกๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน มันจังบ่ได้หดหลายบ่ได้แบบมันจังกุ้มหลายมื้อหั้นนะ
แม่
สวัสดีป้าลุงนะแม่
เอาเปีย
นี่อย่าเข้ามาใกล้ติ สวัสดีป้าลุงเร็ว เป็นบ่กล้อง
ก็คือว่าว่าที่บาลุง
แม่สบายดีแล้ว
จะไม่ได้จะแม่ แม่
อืม
ไปต้องน้ำแน่ แม่ไปต้องน้ำแน่
ไปส่งใช้เดี๋ยวนี้นะ
ไปต้องน้ำมู
เอ้าก็ขึ้นเมื่อพร้อมลูกขาวหั่นเด้ เราลงมายังลูกขาวน่ะ
ลงมาเอา
เอาหยัง
เอาเป็ด
หือ
เอาเป็ด
เอาหยังเกาะ
เอาเป็ด
เอาเป็ด เป็ดเราเป็นหยัง
แม่ตัวแรกเป็นหนึ่ง ไอ้มาเด้
ข้าวพ่อใหญ่แล้วปาดเอาอันนั้นมัน น้าวลิ้นน้ำเด้อ อย่าตีกันเด้อ นี่ต้นถั่ว เริ่มออกดอกเลยเด้อพี่น้อง สิได้เก็บขายแล้วเด้อจ้า นี่ออกหมากแล้วผู้ทั้งลุ่มเริ่มเป็นหมากแล้วมีหมากแล้วเด้อ นี่สีด ใส่ไปเอา <laughs> ล่าสุดสีดถึงหนาเจ้าของ พี่น้อง ใครแต่มีห่มกอไผ่ เห็ดสวนลงมาสวนก็เห็ดแบบสบายสบายบ่ได้ตากแดดเลย มีห่มให้เฮาส้น หญ้าเฮาก็กำลังงามเด้อ นี่หดไปเลยจ้า กำลังป่งงามเลยเนี่ยก็ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แบบอหย่างหญ้าอ้อยพี่น้องลำคืออ้อยนี่แหละ วันนี้ไม่มีตากล้องนะจ๊ะ เราก็เลยต้องจับกล้องเองแบบทุลักทุเล <laughs> บรรยากาศดีพี่น้องลมพัด จนว่าหนาวพู้นแหละ งามคักมักถั่วก็ได้